เอาล่ะในวันนี้เรากลับมากันอีกแล้วกับ Toilet Tower Defense ซึ่งบอกได้เลยว่าคลิปนี้เราจะไม่ได้เป็นสายฟรีอย่างคลิปที่แล้ว บอกได้เลยว่ามีตัวไหนผมจะเอาให้หมดเลย งั้นก็ไปเริ่มเกมกันดีกว่า ฉันก็มาในเกมแล้วฮ่าฮ่าบอกกันเลยว่าก่อนหน้านี้ผมก็สุ่มไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ และนี่ก็คือ unit ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ แต่ยังไม่มี Legendary กับ Mythic เลยอะซึ่งวันนี้เราจะมาสุ่ม Mythic กันอัปเกรด Titan Cameraman โอกาส drop ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ oh my god ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเพิ่มโชคก่อนแล้วไอ้ข้างบนนี้กับข้างล่างนี้มันไม่เหมือนกันหรอ ทุกคนผมไม่รู้จริงนะเนี่ยไอ้ข้างบนกับข้างล่างนี่มันต่างอะไรกันลองคอมเมนต์มาดูหน่อยก่อนอื่นเลยเราจะมาซื้อ double coin กันก่อน เพื่อจะได้เงินคูณสองเงินคูณสองแล้วความโชคดีก็ต้องคูณสองไปสิครับเพิ่มไปแล้วเออมันเพิ่มมาจริงเหรอเนี่ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ ศูนย์จุดหนึ่ง วะไม่แน่ใจแฮะคูณสองไปแล้วใช่ไหมเราต้องคูณสี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังเป็น แปดเปอร์เซ็นต์กับ สอง ศูนย์จุดสอง นะ ถ้าเราซื้ออันนี้มันก็ต้องคูณสี่ let's go เราไปสุ่มกันดีกว่า นี่ไงมันเป็นเวลา สามสิบ นาทีคูณสอง ไปจัดไป เรามาเริ่มสุ่มกันเลย อัปเกรด Titan Cameraman ต้องได้แล้วว่ะผมไม่มีตังค์อ่ะ ขอซื้อ หกพัน coin นี้ก่อน ถ้าไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกที ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ผมจะกดสุ่มเลย ว้าว Legendary เลยเหรอ Ninja Cameraman ว้าวทำไมได้ Legend เลยอ่ะ Legendary มาแล้ว Mythic ก็ต้องมาแล้วป่ะ กดสุ่มไปเลยฮะ Oh my god ได้แต่ epic ผมรู้สึกเกลือ เพื่อนช่วยฉันด้วย ฉันอยากได้อัปเกรด Cameraman ผมมีสูตรลับมาแจกทุกคนฮะ เราต้องสุ่มขอบซ้ายบนตรงนี้นะ ให้เรายืนบนซ้ายบนตรงนี้ แล้วตรงปุ่ม summon ก็ซ้ายบนตรงนี้นะ กดไป ว้าว ได้ Mythic อัปเกรด Cameraman บอกได้เลยว่าสูตรลับนี้ไม่เคยมีใครเปิดเผยมาก่อนนะ ทุกคนเอาไปใช้เลย เอาล่ะ ตอนนี้เราโหมด insane เลยดีไหมไม่ไม่ไม่ดีกว่า เราเอาโหมด hard ก่อน let's go ฮะโหมด hard solo ไป เรามี Mythic เราน่าจะไหวอยู่แล้ว เอโยโหมดโซโล่อ่ะไม่เคยเล่นคนเดียวมาก่อนเลย ก่อนอื่นเลยตัวนี้ถูกดีเราวางไปก่อนเลย กด skip wave ออกมาใช้ สองร้อย ในการอัพเลเวลอ่ะ โอเค น่าจะโหดปะไหนโชว์พลังของที่ดูดโถส้วมให้ดูหน่อย โอ้ตัวตัวละฮิตเลยเหรอ ว้าว โหดนะเนี่ย ตีเร็วด้วย ว้าว ตัวนี้เลือดเยอะอยู่นะ ทีเดียวตายเปล่า ว้าว <laughs> ก็ทีเดียวตายนะ ตีทีละหนึ่งร้อยเหรอ โห เยี่ยมเลย skip wave นักวิทยาศาสตร์นี่มันจะให้เงินเรานะทุกคน ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ ตีไปเรื่อยๆเพื่อนนายโหดอยู่แล้ว เอาละไหวไหมเพื่อน โหเลือดเลือดมันเริ่มเยอะแล้วอะเราต้องอัปเกรดป่ะ แต่มันต้องใช้สองร้อยเลยนะ ตีมัน สู้ๆ นายต้องทำได้ตีไม่ได้พวกโถส้วมมันหลุดไปแล้วอ๋อขออัปเกรดตัวนี้เลยสองร้อยไอ้ข้างหลังนั้นไม่น่าจะเป็นอะไรนะมันแค่สามตัวเอง ขาดอีกยี่สิบ สามร้อย สามร้อยอัปเกรดอ๋อวงอย่างกว้างเลยว้าวตัวนี้โหดนะเนี่ยว้าวตีทีเดียวตายหมดเลยอะโคตรเถื่อน ตีอัปเกรดไปอีก สี่ร้อย บาท let's go อุ้ยมันเริ่มเยอะแล้วทุกคนเรามีเงิน หกร้อย งั้นก็อัพเลเวลให้เต็มไปเลย ตีตีตีโอ้โห ตีเร็วมากอ๋อรู้สึกเหมือนไม่ไหววาง ที วี Woman เพิ่มนะ มันจะทำให้ slow แล้วติดไฟได้ด้วย เผามันซะ <laughs> อุ้ย combo กันได้ดีเลย สอง ตัวนี้ ตัวหนึ่ง slow ตัวหนึ่งตี เอาล่ะทุกคนเงินเราพร้อมแล้วเราจะวางอัปเกรด Titan Cameraman อุ้ยยิงเป็นเลเซอร์แบบทีละตัวโคตรแรงเลยนะ ใช้เงินอัปเกรดตั้งพันห้า oh my god จัดไปพันห้าอัปเกรดเลย ว้าวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามีปืนแล้วเหรอ เดี๋ยวนะหูจะแตก โอ้โห ปืนแรงมากโหนี่สินะระดับ mythic oh my god โคตรโหดเลย ใช้เงินอัพอันต่อไปก็คือ สามพัน โอเค มีเงิน สามพัน แล้วอัปเกรดเลย ว้าว ปืนขึ้นมาอีกอันนึง ตอนนี้ปืนยิงรัวมี สอง อันแล้วนะ โอ้โห แรงมากเลยอะ oh my god เงิน สี่พัน แล้วทุกคนอัปเกรดไปอีก damage พันสาม cooldown ศูนย์จุดสอง โอ้โห เร็วมากเลยอะขั้นต่อไปคือใช้เงิน แปดพัน ใช้เงินเยอะมากอุ้ย ตอนนี้ไหวไหมเนี่ย อุ้ย ตัวเริ่มเยอะแล้วนะ ไหวไหมเอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งดีกว่า อัปเกรด อัปเกรด ไหวไหวไหวอยู่แล้ว อ๋อ ยิงเลเซอร์สองตัวไป อ๋อโห โคตรโหด อัปเกรดไปอีกหนึ่งตัว โห โคตรโหดสองตัว ไม่ไหว ผมก็ไม่รู้จะพูดไงละอ๋อลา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  ดูตัวข้างหน้าสิ มันไม่ยิงเลเซอร์แล้วมันใช้ปืนละ oh my god ไม่มีอะไรหยุดผมได้แล้วทุกคน ยิงแสงเลเซอร์แล้วก็ยิงปืนไปโคตรชิล เราต้องไปโหมดที่ยากกว่านี้สินี้โหมด hard เราไปโหมด insane ไหมตาหน้า เราไป insane กันดีกว่าฮะทุกคน ผมรู้สึกถึงพลังแห่งเม็ดเงินที่มันโหดเหลือเกิน มันออกจากบ้านมันไม่ได้เลยทุกคนอ๋อ โหดเกินไปเปล่า ติดบ้านใช่ไหมเราจะวาง ที วี Woman เพิ่มนะทำให้มัน slow อีกไม่ให้ออกเลย <laughs> เอ้านี่มันบอส toilet เหรอที่เราแพ้คลิปที่แล้วนี่ แกตายมาแค่เยอะแค่ไหนก็ไม่กลัวหรอกนะ วางเพิ่มอีกด้วย ว้าว นี่มันบอส สองจุดศูนย์ ตายไปอย่างง่ายดาย <laughs> Oh my god พลังแห่งเงินโคตรโหดเลยพี่ เอาล่ะ เราไปโหมดที่มันยากกว่านี้กันดีกว่าฮะทุกคน Let's go เฮ้ยนาย นายมีตัวละครที่ดีไหมอ่ะ โอ้อยู่แล้วครับ ผมมีตัวละครที่เทพมากเลยตามพี่มาเลยน้อง เอาล่ะทุกคนนี่คือโหมด insane นะ ดูเหมือนเพื่อนเราก็จะแบกได้อยู่ ผมชอบมากเลยนะไอ้นินจาโถส้วมเนี่ยโคตรแรงอ่ะ ตีไกลด้วยนะ ตีเร็วอีก oh my god เพื่อนบอกว่าประเทศไทยดีกว่าแคนาดา จริงเหรอ ไม่เคยรู้มาก่อนแฮะ เพื่อนบอกว่าแคนาดาค่าครองชีพมันแพงมาก อ๋อ โอเค มาอยู่ที่ไทยเลยมาเพื่อน เพื่อนถามว่าไอ้นินจานี่มันเป็นขั้นอะไร เออ มันเป็น Legendary หรือ Epic นะ ไม่แน่ใจว่ะทุกคน แทบไม่ได้โฟกัส Skibidi เลยมัวแต่พิมพ์ เอาล่ะทุกคนเงินพันห้าแล้วเราอัพเราวางตัวนี้ดีกว่า อัปเกรด Cameraman let's go โอ้แดงเพื่อนยังอึ้งอยู่ว่าเรามีตัวนี้ได้ไง อ่าฮ่าฮ่าผมน่าจะโชคดีโคตรๆเลยแหละที่ได้ระดับ mythic นี้ โอ้ดูหน้าพวกมันสิบอส toilet มันเหมือนหน้าไอ้เจ้าแชทอะกิก้าแชทผมไม่รู้ชื่อมันอ่านไง ยังไงพวกแกก็ต้องเตยพลังแห่งเงินน่ะสู้ได้ทุกอย่าง ตายไปซะโหแต่ unit ของเพื่อนแรงมากเลยอะนี่อัปเกรดมาแล้วยิงโคตรไกลยิงถึงข้างหน้านี้เลย โอ้พระเจ้า wave ที่ สิบสี่ แล้วทุกคนผมไม่มั่นใจเลยว่าผมจะไหวพวกนี้เนี่ยโอ้โหยืนเรียงกันมาเลยอะผมต้องวาง ที วี Woman เพิ่มนะไม่ได้แล้ว ที วี Woman สามารถ slow ได้ slow มันแล้วก็ยิง เฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนไหวนะ slow มันถ้า slow มันเราไหวอยู่โอ้แต่ตัวเพื่อนแบบตีทีเดียวแรงมากโอ้โหโหดเกินอยากได้บ้างอ่ะอุ้ยแต่ผมก็มีแล้วนี่หว่าตัวนั้นเฮ้ยวาง ที วี Woman เพิ่ม slow มันจะรอดไปไหมไม่รอดหรอกตัวสุดท้ายแล้วตีมันโถส้วมดูดหัวมันเออ ชนะเราทำได้ฮะทุกคนมันมีกี่ wave กันเนี่ยห้าสิบ wave ว่าถ้าจำไม่ผิดอ่ะ โอ้โหแต่ mythic นี่โหดมากผมไม่รู้ว่าผมพูดโหดไปกี่รอบแล้วแต่มันโหดจริงนะไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์นี่ถ้าเราอัพมันจะคุ้มไหม ไม่รู้แฮะแต่ผมก็ <laughs> อัพอัพไปอ่ะน่าจะคุ้มแหละมีอะไรแนะนำผมเกมนี้ก็แนะนำได้นะผมยังเล่นไม่ถึงหนึ่งวันเลยอ่ะคลิปหน้าผมจะเอาโหมด Nightmare ให้ผ่านเลยเอาไหมทุกคนก็ดูเหมือนโหมด Insane นี่ก็น่าจะไม่ค่อยยากแฮะ Nightmare น่าสนใจนะเพราะมันให้กล่องด้วยปะจำไม่ผิดเพื่อนก็บ่นอยู่นั่นแหละประเทศไทยดีกว่าแคนาดาตอนนี้บ่นว่าอาหารไทยดีกว่าแคนาดามาก ใช่ยอมรับอาหารไทยโคตรดีอันดับหนึ่งเลยโหบอส toilet เรียงกันมาแบบนี้ไม่น่าจะไหวหรือเปล่าแย่ละนี่ไงทุกคนมันเริ่มมาเป็นแถวแล้วโหไหวไหมเนี่ย ไหวแหละโหตัวตัวเพื่อนแบบโคตรแรงตีไปสองตัวโคตรแรงดูเหมือนไม่ไหวฮะทุกคนระวังเพิ่มฮะอืมจีไปสองตัวน่าจะไหวนะทุกคนอ๋อจีไปอืมรอดไหมรอดไหมรอดไหมเฮ้ยมันรอดไปหนึ่งตัวแต่เรามีพี่โถส้วมตีหัวมันอยู่ปัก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 ตีมัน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 ให้ตายเย้โอ้โหขายทิ้งเลย <laughs> หมดธุระตอนนี้เราถึงนี้ wave ที่สามสิบแล้วนะโอ้นัวมากเลยทุกคนอืม <laughs> ตัวผมโคตรโหดอ่ะตัวเพื่อนก็ด้วยโอ้ทุกคนดูมันสิมันโคตรเยอะเลยโอ้อืมอัปเกรดไททันสองตัวกับของเพื่อนไอตัวนินจาอีกโอ้ my god โคตรโหดอ่ะแค่ส่งตัวเองนะอัปเกรดไม่สุดด้วยว้าวจ่อหน้าป้อมเลยไม่ให้ออกมาเลย <laughs> เฮ้ยนี่ระดับโหมด Insane นะเนี่ย ขนาดนี้แล้วเหรอระดับ mythic มันโกงจริงฮะแล้วถ้าผมไปเล่นโหมด Nightmare ผมจะไหวหรือเปล่านะอ๋อ <laughs> เริ่มยิงรัวแล้วโอ้มันมันออกมาเยอะมากอันนี้มันบอส toilet นะโอ้โหโคตรเยอะอะโหมันผ่านไปไม่ได้เลยเว้ย โหดจริง โอ้ my god อัปเกรดเพิ่มไปเลยนี่ไงเครื่องดูดฝุ่นออกมาแล้ว มันมันผ่านไปไม่ได้จริงนะเนี่ย เฮ้ย rocket toilet ว่ะ โห <laughs> โคตรแรง wave ที่สี่สิบแปดว่าไงจะเป็นไงสี่สิบแปดโอ้โห rocket ออกมาแล้วสองตัวเรียงกัน โอ้โห Toilet ไม่น่าไหวนะ เราโหดเกินไปแล้ว ไม่มีอะไรหยุดเราได้ ตัดภาพมาที่ wave สุดท้ายครับ wave ห้าสิบ Boss Toilet สามจุดศูนย์ เลือดประมาณหนึ่งล้านกว่า อ๋อ มันหายไปเลย เอาล่ะ คลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ใครชอบก็ลืมกดไลค์กด sub ด้วย คราวหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไป ถ้าเป็นคลิป Minecraft หรอ ผมไม่แน่ใจว่าจะมี Minecraft หรือเปล่านะ ผมก็เริ่มเบื่อ Minecraft แล้วด้วย อยากเล่น Roblox มากกว่านะช่วงนี้ คลิปต่อไปก็อาจจะเป็น Roblox อีก ก็รับชมกันนะทุกคน บ๊ายบาย